สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ จินจือเคยเป็นทหารมาก่อน อดสายหน้าถอนหายใจไม่ได้ อุดมสมบูรณ์เข้มแข็ง เกรียงไกลสามารถเป็นไปได้ แต่ปกครองเก้าแคว้นกลับเป็นเรื่องยากเจ้าค่ะ กบฏเฉียครอบครอง ซูโจว สั่งสมกองกำลังอย่างกำเริบเสิบสาน ยึดครองที่นารวบรวมผู้ถูกเนรเทศ ขยายอำนาจ อีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะต้องทำสงครามกับแคว้นเว่ยของพวกเราเป็นแน่ ชีวิตที่สงบสุขในยามนี้ บางที่อาจจะเป็นเพียงดอกฐานหัวชั่วค่ำคืน ก็เป็นได้นะเจ้าคะ ชาติก่อน ยามที่กวนซูอี้ตาย ฮ่องเต้เซิงหยวนกับเชี่ยหมิงรุ่ยทำสงครามน้อยใหญ่กันทุกปี คนทั้งสองต่างคิดจะกลืนกินอีกฝ่าย ทว่ากลับทำอะไรอีกฝ่ายไม่ได้ ต่อมาราษฎรของแคว้นเว่ยก่อความวุ่นวาย เชี่ยหมิงรุ่ยจึงฉวยโอกาสยกทัพมาโจมตี เกือบจะบุกเข้ามาถึงใจกลางของจงหยวน แต่สุดท้ายฮ่องเต้เซิงหยวนที่ยกทัพไปด้วยตนเอง ต้านทานอยู่หน้าประตูเมือง ภายหลังศึกนี้ทำให้หยวนฉีของคนทั้งคู่ได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนัก และอาจต้องใช้เวลาหลายปี สุดท้ายใครทำลายใคร ใครควบคุมใคร กวนซูอี้สุดที่จะรู้ได้ แต่นางเดาได้ว่าเขม่าวควันของดินปืนและการเข่นฆ่า ความตายและความพินาศไม่เคยห่างหายไปจากแผ่นดินผืนนั้น ทว่าชาตินี้สถานการณ์กลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แคว้นเว่ยในยามนี้มีเสถียรภาพ อุดมสมบูรณ์เข้มแข็งเกรียงไกล และมีความสามัคคีกันมากขึ้น บารมีของฮ่องเต้เซิงหยวนในหมู่ราษฎรเรืองรอง ดุจดวงตะวันกลางนภา ความรู้สึกที่ราษฎรได้เป็นเจ้าของบ้านเมืองจะเด่นชัดมากขึ้น หากทำสงครามกับเชี่ยหมิงรุ่ย จะแพ้หรือจะชนะก็มีความเป็นไปได้4 ต่อ 6 ส่วน หากแคว้นเว่ยมีเวลาพักฟื้น และฟื้นฟูเศรษฐกิจของบ้านเมืองหลายปี ก็จะทำให้มีโอกาสชนะมากยิ่งขึ้น คิดได้เช่นนี้ในที่สุด เมฆหมอกที่อยู่ในใจของกวนซูอี้ก็ค่อยๆจางหาย นางชี้นิ้วไปที่ตลาดตะวันตกที่คึกคักมากที่สุด แล้วกล่าวว่าไป พวกเราไปดูที่นั่นกัน สองนายบ่าวเดินผ่านถนนหลายสาย ใบหน้าเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้น แต่ความห่างเหินฉายชัดทางแววตา ข้ารู้สึกว่ามีหนามแหลมทิ่มแทงหลัง เจ้ารู้สึกหรือไม่ กวนซูอี้ไม่ได้ขยับปาก แต่เสียงกลับดังรอดเข้าหูจินจืออย่างชัดเจน บ่าวก็รู้สึกเจ้าค่ะ บางทีพวกเราอาจถูกสะกดรอยตาม แต่บ่าวกลับไม่รู้ว่าเป็นผู้ใด และไม่รู้ว่าอีกฝ่ายซ่อนอยู่ที่ใด สามารถรอดหูรอดตาองคลักษ์ลับในหน่วยลับได้ ทั่วทั้งแคว้นเว่ยเก่งว่าจะมีเพียงฮ่องเต้เท่านั้นที่สามารถทำได้ ข้าก็รู้สึกว่าเป็นเจ้าคนเลวผู้นั้น ด้านหน้าเป็นร้านแพรพันข้าจะเข้าไปซื้อเสื้อผ้าชุดหนึ่งแล้วปลอมตัว เจ้าคอยดูอยู่ด้านนอก ผ่านไปหนึ่งเคอยังไม่เห็นข้าออกมา ก็กลับไปก่อนได้เลย หูจินจือถูกถลึงตาใส่ ก็เปลี่ยนคำพูดว่าคุณหนูท่านกลับไปคนเดียว จะไม่มีปัญหาจริงๆหรือเจ้าคะ หรือไม่ท่านก็บอกสถานที่มาที่หนึ่ง หลังจากพวกเราสลัดฮ่องเต้หลุดแล้ว ค่อยไปเจอกันดีหรือไม่เจ้าคะ กวนซูอี้ไม่เคยเดินตลาดที่คึกคักตามลำพังมาก่อน จึงเกิดอารมณ์นึกสนุกขึ้นมา นางปฏิเสธคำแนะนำของจินจืออย่างเด็ดขาด หลังจากที่คนทั้งคู่เดินเข้าไปในร้านแพรพัน คนหนึ่งเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า อีกคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างนอกท่ามกลางสายตาของผู้สะกดรอยตาม ผ่านไปหนึ่งเคอจินจือก็ยกสองมือไพล่หลัง ก้าวเท้าข้ามธรณีประตูไปอย่างสบายอารมณ์ พึ่งเดินผ่านตรอกมืดก็ถูกลากเข้าไปทันที ฮูหยินอยู่ที่ใดฮั่วเซิงเจ๋อที่เปลี่ยนสีตาแล้ว มีสีหน้าไม่น่าดูอย่างยิ่ง หม่อมฉันถวายบังคมฝ่าบาทเพคะ จินจือกดเสียงต่ำลง สีหน้าลำพองใจเล็กน้อย ผ่านไปหนึ่งเคอฮูหยินให้บ่าวกลับไปก่อนได้เลย เวลานี้นางไปที่ใดแล้วบ่าวไม่รู้เพคะ ฝ่าบาทมีพระบารมียิ่งใหญ่ทรงตรวจสอบเองเถิดเพคะ หัวเสิงเจ๋อป้ายตามองนางแวบหนึ่ง ก่อนหันหลังเดินออกจากตรอกมืด แล้วยืนอยู่บนถนนครู่หนึ่ง คอยพินิจมองคนที่เดินผ่านไปมาอย่างละเอียด หูหยินได้หน้ากากหนังมนุษย์มาผืนหนึ่ง โดยลอกตามองคาพยพทั้งห้าของเย่เจิ้น บางทีนางอาจจะปลอมตัวเป็นอีกฝ่าย แล้วออกไปทางด้านหลังร้านแพรพัน ด้วยนิสัยของนาง เวลานี้จะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ตนจำได้ เกรงว่าคงรีบกลับจวนราชครูทันที เมื่อคิดได้ดังนี้ฮั่วเซิงเจ๋อก็ขยับปลายเท้า แต่จู่ๆกลับหยุดชะงัก ไม่ถูกสิ หากฮูหยินสวมหน้ากากหนังมนุษย์ องคลักษ์ลับที่แฝงตัวอยู่ที่นี่ ก็ไม่มีทางรู้จักใบหน้านั้นเป็นแน่ นางมิอาจเหาะเหินเดินอากาศและมุดลงดินได้ หากต้องการไปจากร้านแพรพันมีเพียงปลอมตัวจึงจะสามารถปิดบังอำพรางได้ นางได้รับหน้ากากหนังมนุษย์ในปลายศาสตร์ฤดู ยามเนี้ยใกล้ต้นวสันตฤดูแล้ว เวลา3 เดือนกว่าก็เพียงพอแล้วสำหรับนางที่จะลื้อหน้ากากออกแล้วตกแต่งเพิ่มเติม ตกแต่งแล้วรื้อศึกษาวิเคราะห์จนทะลุปรุโปร่ง ด้วยความชาญฉลาดและความสามารถของนาง ไม่ต้องถึงขั้นสังหารคนและถลกหนังหน้า เพียงคิดจะทำหน้ากากหนังมนุษย์ออกมาอีกสักผืนก็ไม่นับว่าเป็นเรื่องยาก ดังนั้นนางไม่มีทางแต่งตัวเป็นเย่เจิ้นเด็ดขาด แต่เป็นใบหน้าอื่นแทน หัวเสิงเจ๋อสับสนอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นหัวเราะเสียงต่ำพึมพำว่าฮูหยินช่างทำให้คนปวดหัวจริงๆ จินจือค่อยๆเดินตามหลังเขากล่าวยิ้มว่า ท่านหัวหน้า ท่านเดาว่ายามเนี้ยคุณหนูมีรูปลักษณ์เป็นเช่นไรเจ้าคะ ชายหรือหญิง หากพวกท่านพลิกจนทั่วเหยียนจริงจะหาตัวนางเจอหรือไม่ ข้าคิดว่าท่านอย่าได้เสียเวลาเลย รีบกลับไปเถิดเจ้าค่ะ หัวเสิงเจ๋อชำเลืองมองนางแวบหนึ่ง กล่าวยังมั่นใจว่าแม้ข้าจะเดาไม่ออกว่ายามเนี้ยฮูหยินเปลี่ยนเป็นเช่นใด แต่ก็เดาออกว่านางคิดอะไรในใจ นางคล้ายสุขุมรอบคอบ แต่ก็เป็นแค่ภาพที่เห็นเท่านั้น หากไม่ใช่คนตระกูลเจ้า บีบบังคับนางจนขาดความมีชีวิตชีวา นางก็มีนิสัยซุกซนไม่ต่างจากเด็ก นางปลอมตัวแล้วทิ้งเจ้าเอาไว้ จะต้องเป็นเพราะเกิดอารมณ์นึกสนุกเป็นแน่ หาไม่แล้วไม่มีทางที่จะไม่เข้าใจว่าข้าสะกดรอยตามนางเพราะอยากเห็นหน้านางเท่านั้น ไม่ได้สร้างความลำบากให้นางเลย ยิ่งกว่านั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหาทางสลัดหลุด นางคล้ายจะหลบข้าแต่ความจริงแล้วเพียงอยากจะหาข้ออ้าง ไปเดินเที่ยวเล่นในตลาดตามลำพังเท่านั้น กลับมาอยู่ที่จวนราชครูจินจื้อถึงได้รู้อีกด้านหนึ่งของกวนซูอี้ นอกจากจะสุขุมเยือกเย็นฉลาดกล้าหาญและมีความเฉียบขาดแล้ว ยังมีด้านที่ร่าเริงมีชีวิตชีวาด้วย ถ้อยคำเหล่านี้หากเป็นนางสมัยก่อนมาได้ยิน นางจะต้องเค้นเสียงดูถูกเป็นแน่ แต่ยามเนี้ยกลับรู้ซึ้งแล้ว นางที่อยู่ข้างกายคุณหนูเกือบตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน ทั้งยังคิดว่าเข้าใจอีกฝ่ายดี แต่เมื่อเทียบกับฮ่องเต้แล้วกลับรู้สึกด้อยกว่า ฮ่องเต้ไม่ใช่คนที่มีจิตใจละเอียดอ่อน ไม่เคยศึกษานิสัยของผู้อื่นอย่างละเอียด โดยเฉพาะสตรี มิฉะนั้นแล้วเย่เจิ้นที่อยู่ข้างกายเขามาตั้งหลายปี เขาคงไม่มีทางเพิ่งมาค้นพบความคิดสกปรกของนางในยามนี้หรอก แต่เมื่อเผชิญกับคุณหนู เขากลับสามารถควบคุมสัญชาตญาณการแย่งชิงไว้ได้ แล้วค่อยๆหยั่งขีดจำกัดของนาง จากนั้นก็ยืนอยู่ในระยะห่างที่เหมาะสม เพื่อมองนาง ปกป้องนาง เพียงเพราะความคิดถึงที่มีต่อนาง และคิดถึงสิ่งที่นางคิดถึงก็สามารถศึกษาทุกการกระทำของนางได้อย่างละเอียดแม่นยำ ฮ่องเต้จริงใจต่อคุณหนู นับเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่มีนิสัยของสัตว์ป่าไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือด จินจือเพิ่งทอดถอนใจเสร็จ ก็ได้ยินเขาวิเคราะห์เนิบช้าว่า นอกจากฮูหยินจะชอบเที่ยวเล่นแล้ว ยังชอบเอาชนะขะคาน ยิ่งไม่ชอบถูกข้ากดข่ม ทุกครั้งจะต้องต่อต้าน จนกระทั่งเห็นข้าตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ถึงจะพอใจ ครั้งนี้สามารถสลัดข้าหลุดได้อย่างราบรื่น นางไม่มีทางจากไปอย่างง่ายดายจะต้องซ่อนตัวอยู่ในที่ลับ แล้วลอบสังเกตการกระทำของข้ามองข้าว่าจะแสดงสีหน้าผิดหวังท้อแท้หรือไม่ หากข้าทำให้นางสมความปรารถนา นางจะต้องมีความสุขไปตลอดทั้งวันเป็นแน่ จินจือพูดอะไรไม่ออก ถอนหายใจกล่าวว่าท่านหัวหน้านี่เป็นเวลาใดแล้ว ยังแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมา พวกท่านจะหาเรื่องกุ้มใจไปใหญ่ เจ้าไม่เข้าใจ นี่เป็นความสุนทรีของข้ากับฮูหยิน หัวเสิงเจ๋อเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆ ด้วยสีหน้าร้อนใจ แต่น้ำเสียงที่พูดกลับเต็มไปด้วยรอยยิ้ม นี่คือจุดที่น่ารักที่สุดของฮูหยิน ทั้งที่รู้ว่าหนทางข้างหน้าเลือนราง ทั้งที่รู้ว่าอำนาจของผู้ปกครองมิอาจฝ่าฝืน แต่นางยังคงพยายามต่อสู้ดิ้นรน โดยไม่เปลืองแรง นางไม่ทำร้ายผู้อื่นและไม่ทำร้ายตนเอง เข้าได้ก็เข้า มิอาจเข้าได้ก็จะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ นางเข้มแข็งยิ่งนัก แต่ก็นุ่มนวลมากเช่นกัน นางรู้วิธีปกป้องตนเอง ยิ่งกว่านั้นก็รู้วิธีปกป้องคนในครอบครัว จินจือกล่าวช้าๆว่าท่านหัวหน้า แม้ช่วงเวลาที่ท่านได้อยู่ร่วมกับคุณหนูจะน้อยนัก แต่ท่านกลับรู้จักนางดีกว่าข้าเสียอีก ไม่ แค่ใช้ใจเท่านั้น หัวเสิงเจ๋อเดินไปเดินมาอยู่บนถนน พลางจ้องทุกคนที่เดินผ่านไปมาด้วยดวงตาคมกริบ กล่าวต่อว่ายามเนี้ยข้าจะใช้การกระทำบอกนางว่าข้ารู้แล้วว่านางแปลงโฉม ด้วยนิสัยที่ชอบเอาชนะของนาง ยามนี้ไม่มีทางจะจากไปที่ใด แต่จะเดินออกมาจากมุมลับตา แล้วเป็นฝ่ายเข้ามาใกล้ข้าอย่างเชิงข้า ดังนั้นข้าไม่มีเวลามาพูดคุยกับเจ้า กับจวนราชครูไปก่อนเถิด จินจื้อเบิกตากว้าง มองคนที่เดินผ่านไปผ่านมา กล่าวอ้อนวอนว่าท่านหัวหน้า ท่านให้ข้าติดตามไปด้วยเถิด ข้าอยากจะรู้ว่าระหว่างพวกท่านทั้งสองคนวันนี้ ใครจะจับใครได้ หัวเสิงเจ๋อตอบนางด้วยดวงตาคมกริบเยียบเย็น จินจือไม่มีทางเลือกได้แต่เดินจากไปด้วยความคับแค้นใจ แม้จะเดินข้ามถนนไปสองสายแล้ว ก็ยังหันกลับมามองด้านหลังอยู่บ่อยครั้ง คนที่เดินผ่านไปมาคล้ายธรรมดายิ่งนัก พวกเขาเข้ามาใกล้อย่างเป็นธรรมชาติ และเดินผ่านอย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้หัวเสิงเจ๋อเห็นแล้วตาพลามัว หากฮูหยินซ่อนตัวท่ามกลางคนเหล่านี้ เขาก็อดยอมรับไม่ได้ว่า วิชาแปลงโฉมของนางล้ำหน้ากว่าคนเผ่าเหมียวผู้นั้น ทันใดนั้นกลิ่นหอมอ่อนของดอกกุยฮัวโชยมาแตะจมูกทำให้แววตาของเขาไหววูบ เป็นหูหยินนางอยู่แถวนี้อย่างที่คิดไว้จริงๆ ปกปิดใบหน้าได้ แต่กลับมิอาจปกปิดกลิ่นได้ หากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นไม่แน่ว่าอาจจะเลื่อมใสฝีมือที่เหนือชั้นของนาง แต่เขาที่ถูกฝูงหมาป่าเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ และพึ่งพาการดมกลิ่นในการไล่ล่าเหยื่อมาตั้งแต่เล็ก จะถูกหลอกลวงได้ง่ายๆได้อย่างไร หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสุขไร้ที่สิ้นสุด แต่สีหน้าของเขากลับหมองหม่นยิ่งขึ้น มองทุกคนที่เดินผ่านข้างกายอย่างทะลุทะลวง ด้วยแววตาคมกริบที่ทำให้คนหวาดผวา บางคนร้องไอยาแล้วหลบไป บางคนโกรธเคืองแล้วหันกลับมาถุยคลาหนึ่ง ซ้ำยังมีหญิงสาวที่ยังไม่ได้ออกเรือนตำหนิว่าเขาไร้มารยาท เขายังคงนิ่งเฉย เดินต่อไปข้างหน้า แล้วมองคนที่เดินอยู่รอบๆด้วยสายตาดุดัน เขารู้ว่ายิ่งเขามุ่งมั่น ฮูหยินก็ยิ่งไม่มีทางยอมแพ้ จากที่เดินอยู่รั้งท้ายจะต้องเปลี่ยนมาเดินวนเวียนอยู่ใกล้ๆเขา หรือแม้กระทั่งจงใจเดินมาอยู่ข้างกายของเขาเพื่อทักทาย กวนซูอี้ปลอมแปลงตัวเป็นเด็กหนุ่ม ที่มีผิวพรรณเหลืองเหมือนเทียนไขและมีหน้าตาธรรมดามาก ก่อนเดินวางมาดออกมาจากประตูหลังร้านแพรพัน แม้แต่องครักษ์ลับที่ซ่อนตัวอยู่ที่นี่ยังไม่ได้ข่าวทำให้นางเดินออกไปได้อย่างราบรื่น เดิมทีนางตัดสินใจจะเดินเที่ยวเล่นที่ตลาดตะวันตก ทว่าเดินได้ครึ่งทางก็ย้อนกลับมา แล้วเดินไปทางร้านน้ำชาที่อยู่ถนนฝั่งตรงข้าม นั่งอยู่ริมหน้าต่าง ดื่มชาไปพลางดูเรื่องสนุกไปพลาง นางอยากเห็นปฏิกิริยาของฮ่องเต้ว่าเป็นอย่างไร พอพบว่าตนหายไปอย่างน่าประหลาด จะเศร้าซึมหรือพ่ายแพ้หรือไม่ ทันทีที่นึกถึงสีหน้าตื่นตระหนกของเขา นางให้รู้สึกดีใจอย่างยิ่ง จากนั้นรีบยกถ้วยน้ำชาถ้วยใหญ่ขึ้นมาบังมุมปากที่ยกสูงทันที ทันใดนั้นฮั่วเซิงเจ๋อโผล่ออกมาจากที่ลับ พางจับตัวจินจือมาซักถามไม่หยุด ตอนแรกเขาสับสนยิ่งนัก แต่ต่อมาก็มีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็ว แล้วเริ่มสังเกตคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ใช่แล้วหน้ากากหนังมนุษย์ก็ได้มาจากเขา เขาจะต้องมองเล่ห์เหลี่ยมของนางออกเป็นแน่ กล่าวอีกในหนึ่งว่าเขารู้ว่านางอยู่ใกล้ๆนี้น่าสนุกน่าสนุกเกินไปแล้วตั้งแต่แต่งเข้าจวนตระกูลเจ้ากวนซูอี้เกือบจะลืมรสชาติของการเล่นสนุกไปเสียแล้วจึงรีบวางถ้วยน้ำชาลงก่อนเดินไปตามถนนอย่างตื่นเต้นดีใจฮัวเสิงเจ๋อรู้ว่าฮูหยินเดินตามอยู่ข้างหลังกลิ่นหอมบนตัวนางโชยมาไม่สม่ำเสมอประเดี๋ยวใกล้ประเดี๋ยวไกลเขาแกล้งทำเป็นพบตัวคนที่น่าสงสัยสองสามคนจ้องอีกฝ่ายที่เดินผ่านข้างกายตนเองแล้วหันไปมองอยู่เนิ่นนานหางตาก็จับเงาร่างของฮูหยินได้อย่างแม่นยำนั่นคือเด็กหนุ่มอายุ 16-17 คนหนึ่งไม่รู้ว่าทำได้อย่างไรถึงได้มีรูปร่างสูงกว่าตัวจริงของนางไม่น้อยสวมเสื้อผ้าสีฟ้าธรรมดาผูกผ้าโพกหัวสีดำผิวเหลืองดุจเทียนไขรูปโฉมธรรมดาสามัญไม่ว่าจะมองดูสักกี่ครั้งก็มิอาจจดจำหน้าตาได้หากโยนเข้าไปในฝูงชนก็มองไม่เห็นแล้วยอดเยี่ยมหน้ากากนี้ทำได้งามจริงๆฮัวเสิงเจ๋อชื่นชมในใจกวาดตามองร่างนางด้วยแววตาคล้ายตั้งใจคล้ายไม่ตั้งใจ เขารู้ว่าฮูหยินไม่มีทางตกใจกับการจ้องมอง บางครั้งบางคราวเนี้ยจนถอยหนีตรงกันข้ามจิตใจที่อยากจะเอาชนะของนางเพิ่มมากขึ้นวิ่งเข้ามาอย่างเชิงตรงหน้าเขาหรือแม้กระทั่งท้าทายเป็นอย่างที่คาดไว้เมื่อรู้สึกว่าเขาสังเกตเห็นแล้วกวนซูอิ่งก็แกล้งทำเป็นนั่งยองซื้อผลไม้ริมทางแล้วโยนเหรียญทองแดงให้เหรียญหนึ่งโดยเลือกลูกที่ใหญ่และสดที่สุดลูกหนึ่งขณะกัดกินก็เดินวางมาดเข้ามาใกล้หากไม่ใช่เพราะระบุตัวตนของนางได้จากกลิ่นฮัวเซิงเจ๋อจะต้องสงสัยเป็นแน่ว่าเด็กหนุ่มที่เอ้อระเหยลอยชายอยู่ตรงหน้านี้ไม่ใช่หูหยินที่มากความรู้และงามเพียบพร้อมเป็นแน่คาดไม่ถึงว่านางจะมีด้านที่เยาะเย้ยถากถางสังคมเช่นนี้จะทำเช่นไรดียิ่งเข้าใจนางมากเท่าไรก็ยิ่งหลงไหลนางมากขึ้นเท่านั้นอยากจะเข้าใกล้นางแล้วดึงเข้าสู่อ้อมกอดโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแทบจะระงับความดีใจที่อยู่ในใจไม่ได้แล้วทุกอนูล้วนผ่อนคลายและเปล่งเสียงร้องด้วยความดีอกดีใจเพื่อนางสมควรจะทำเช่นไรดีฮัวเสิงเจ๋อพยายามควบคุมความปั่นป่วนในใจก่อนมองเข้าไปในตาของเด็กหนุ่มด้วยแววตาลึกล้ำเด็กหนุ่มไม่หลบเลี่ยงมิหนำซ้ำยังเลิกคิ้วสูงแล้วถลึงตาตอบก่อนสบถด่าด้วยเสียงแหบพร่าที่ยังไม่โตเต็มที่ว่า มารดามันเถอะมองอะไรอยากโดนตีหรือ กล่าวจบก็ยกหมัดขึ้นมาแม้แต่ผิวบนมือยังเป็นสีเหลืองลาวเทียนไข ไม่มีช่องโหว่แม้แต่น้อย ได้ยินเสียงที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันของนางฮัวเสิงเจ๋อก็ทั้งแปลกใจและเลื่อมใส แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความสงสัย ก่อนเบือนหน้าไปมองคนอื่นอย่างเฉยชา เขาสังเกตเห็นฮูหยินกระดกมุมปากขึ้นอย่างรวดเร็ว คล้ายจะภูมิใจมาก เขาก็อดมีความสุขไม่ได้ ในเมื่อนางชอบเล่นเช่นนั้นก็จะเล่นเป็นเพื่อนนางก็แล้วกัน เขาเดินจากตลาดตะวันตกไปยังตลาดตะวันออก กลับมาเดินวนอีกรอบในที่สุดก็รู้สึกเหนื่อยเล็กน้อย จึงเริ่มไม่สนใจผู้คนรอบตัวเขา และหันไปมองพ่อค้าที่ขายของอยู่ริมถนนแทน กวนซูอี้ที่เดินตามฮั่วเซิงเจ๋อมาตลอดทาง คิดว่าเขาคงถอดใจแล้ว จึงคลายความระวังตัวลง แล้วเริ่มเดินเล่น แต่นางไม่ได้เดินไปไกล ยังคงตามหลังคนผู้นั้นไม่ใกล้ไม่ไกล อยากเห็นฮ่องเต้ผู้มีเวลาว่าง ว่าจะฆ่าเวลาอย่างไร เขาขายจะไม่ค่อยได้เดินเที่ยวเล่น จะว่าไปก็ใช่ เพราะก่อนที่จะสถาปนาแคว้น เขาเอาแต่ทำศึกอยู่ในสนามรบ หลังสถาปนาแคว้นแล้วก็จัดการราชกิจอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นใน ชีวิตความเป็นอยู่และขนบธรรมเนียมของชาวบ้านเช่นนี้สำหรับคนอื่นๆนับเป็นเรื่องปกติและเห็นจนชินชาแล้ว แต่สำหรับเขาก็คือเรื่องแปลกใหม่ ของที่ขายอยู่ริมทางมีมากมาย คล้ายว่าจะเป็นสิ่งที่เขาไม่รู้จัก จึงมักจะย่อกายลงดูอยู่ครึ่งวัน ด้วยรูปร่างสูงจึงขวางทางลูกค้าคนอื่นๆ ทำให้เจ้าของแผงไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง พูดขับไล่เขาด้วยถ้อยคำหยาบคายอยู่หลายครั้ง เขากลับไม่คิดเล็กคิดน้อยกับชาวบ้าน เพียงเอามือใหญ่เกาท้ายทอยสีหน้ากระดากอาย ท่าทางดูซื่อสัตย์ไร้เล่ห์เหลี่ยมเอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะฮ่องเต้ก็มาตามนะคะ แอบมองนางในดวงใจค่ะ แล้วจะยังไงเนี่ยนางเอกของพวกเรานะคะ ก็ตอนนี้ปล่อยผมแต่งตัวนะคะ เป็นสาวโสดไปเรียบร้อย แล้วก็ให้คนที่บ้านเรียกคุณหนูคุณหนูนะคะ บ่าวทั้งหลายค่ะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ